ฮุกภาษาไทย ในหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขาแห่งปากีสถาน ที่ที่เสียงนกร้องยามเช้าดังก้องทั่วทุ่งนา และชีวิตดูเหมือนจะเรียบง่าย แต่เบื้องหลังรอยยิ้มของชาวบ้าน กลับซ่อน ความลับบางอย่าง ความลับที่อาจเปลี่ยนชีวิตของคนทั้งหมู่บ้านไปตลอดกาล เกิดอะไรขึ้นในหมู่บ้านแห่งนี้ และทำไมทุกคนถึงเริ่มหวาดกลัวเมื่อพระอาทิตย์ตกดิน คำตอบทั้งหมดจะถูกเปิดเผยในคลิปนี้ ขีดขีดขีด ชีวิตในหมู่บ้านเล็กๆของปากีสถานเริ่มขึ้นพร้อมกับเสียงไก่ขันยามเช้า แสงแดดอ่อนๆสาดส่องลงบนทุ่งนาเขียวชอุ่ม ลมเย็นพัดผ่านต้นปาล์มทำให้ใบไม้ไหวเป็นจังหวะ ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มตื่นขึ้นและออกไปทำงานในนา อับดุลเด็กหนุ่มประจำหมู่บ้านกำลังเดินไปยังทุ่งนาของเขา กลิ่นดินเปียกหลังฝนตกชวนให้รู้สึกสดชื่นและสงบ แต่วันนี้มีบางอย่างที่ผิดปกติ เสียงนกร้องเงียบลงอย่างกระทันหัน อับดุลรู้สึกถึงความเย็นแปลกประหลาดที่ไหลผ่านร่างกาย เมื่อเขาก้าวเข้าไปใกล้ต้นไม้ใหญ่ เขาเห็นเงาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและผิดธรรมชาติ ลมพัดแรงขึ้นจนใบไม้กระทบกันดังสนั่น หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นด้วยความวิตก เขาได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆอยู่ข้างหลัง แต่เมื่อหันกลับไปกลับไม่เห็นใคร อับดุลก้าวต่อไปด้วยความระแวง เสียงน้ำไหลจากลำธารใกล้ๆกลับฟังเหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ใต้น้ำ กลิ่นแปลกประหลาดเหมือนกลิ่นไหม้และดินผสมกันลอยเข้าจมูก เขารู้สึกว่าหมู่บ้านทั้งหมดอยู่ในความเงียบที่แปลกประหลาด ทันใดนั้นเขาเห็นร่างเล็กๆอยู่กลางทุ่ง ร่างนั้นยืนเฉยและไม่ขยับ อับดุลจ้องอย่างไม่เชื่อสายตา ผิวของร่างนั้นซีดจนเกือบขาวเหมือนผง และดวงตาที่ว่างเปล่ามองตรงมาที่เขา หัวใจของอับดุลเต้นรัว เขารู้สึกว่ามีแรงดึงบางอย่างเรียกให้เขาเข้าไปใกล้ แต่เมื่อก้าวไปร่างนั้นหายไปทันที ความเงียบกลับเข้ามาแทนที่ และอับดุลก็รู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในหมู่บ้าน เขามองไปรอบตัว เงาของบ้านและต้นไม้กลับดูผิดปกติ ทุกสิ่งดูเหมือนจะซ่อนบางอย่างเอาไว้ และความสงบของหมู่บ้านในตอนเช้าเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความไม่แน่นอน อับดุลตัดสินใจเดินกลับบ้านอย่างระมัดระวัง แต่ทุกก้าวที่เขาก้าวไป เหมือนจะมีเสียงตามเขาอยู่ตลอดเวลา หัวใจของเขาเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากกอก และเมื่อมองกลับไปยังทุ่งนา เขาก็เห็นเงาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ใหญ่ขึ้นและใกล้เข้ามา ขีดขีดขีด อีกบาลถ้าต้องการฉันสามารถต่อเนื่องจนจบเรื่องให้ถึงจุดช็อกที่สุด เพื่อใช้กับวิดีโอสร้าง suspense สูงสุด สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีพร้อมจังหวะการเล่าแบบ Audio Narration คุณอยากให้ฉันทำต่อไหม อับดุลยืนตัวแข็งกลางทุ่งนา สายตาของเขาเกาะติดเงาที่เคลื่อนเข้ามา มันสูงใหญ่และไม่เหมือนเงาของคนธรรมดา ความรู้สึกหนาวเย็นแผ่กระจายทั่วร่าง เหมือนมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ในความเงียบ เขาพยายามหายใจให้ช้าและมั่นคง แต่ทุกลมหายใจเหมือนถูกจับจ้อง ลำธารใกล้ๆส่งเสียงน้ำไหลที่ฟังแล้วสยอง และแสงแดดเริ่มจางลงเป็นสีส้มแดง เหมือนท้องฟ้าทั้งฟ้าสะท้อนความวิตกของเขา อับดุลก้าวถอยหลัง แต่เท้าของเขาเหมือนติดอยู่กับพื้น เหมือนแรงบางอย่างดึงร่างเขาเข้าไปใกล้เงานั้น หัวใจเต้นแรงจนแทบหยุด และสมองของเขาเต็มไปด้วยความสงสัย สิ่งที่เขาเห็นนี้คืออะไร ทำไมมันถึงปรากฏเพียงเฉพาะเขา สายตาเขามองไปรอบตัว แต่บ้านของชาวบ้านทั้งหมดเงียบสงัด ไม่มีใครอยู่ในลานหรือหน้าประตู แม้แต่สัตว์เลี้ยงก็หายไปหมด ความเงียบนี้ไม่ใช่ความสงบ แต่เป็นความตึงเครียดที่บีบคั้นจิตใจ อับดุลตัดสินใจวิ่งกลับบ้าน แต่ทุกก้าวของเขารู้สึกเหมือนย่ำอยู่กับที่ ร่างสูงนั้นตามเขามาอย่างเงียบๆ ไม่มีเสียงสัญญาณของฝีเท้า แต่ความรู้สึกก็ขอองค์การถูกตามไม่เคยหายไป เขาเริ่มจำเส้นทางกลับบ้านได้ แต่ทุกซอกซอยและต้นไม้กลับดูแปลกไป เหมือนหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเปลี่ยนรูปแบบ บ้านไม้เล็กๆดูใหญ่และมืด เงาที่ปรากฏยังคงอยู่ห่างออกไปไม่กี่เมตร อับดุลถึงหน้าบ้าน แต่ประตูบ้านปิดแน่น ไม่มีเสียงใดๆจากภายใน เขาเคาะประตูหลายครั้ง แต่ไม่มีใครตอบ ความรู้สึกโดดเดี่ยวและหวาดกลัวแผ่ซ่านในหัวใจ ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เสียงนั้นเหมือนเสียงคนเรียกชื่อเขา แต่เมื่อหันไป ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น สายลมพัดแรงจนประตูสั่นสะเทือน และเสียงฝีเท้าที่เขารู้สึกว่าตามเขามาตลอดวัน กลับดังชัดเจนราวกับอยู่ข้างหลังประตู อับดุลดึงใจตัวเองให้มั่นคง เขาพยายามนึกถึงเรื่องราวที่ผู้เฒ่าพูดถึง เรื่องราวของเงาในทุ่งนา เรื่องราวของสิ่งลึกลับที่ปรากฏเฉพาะบางคน แต่ไม่เคยมีใครกล้าเล่าอย่างชัดเจน เขาหันไปมองรอบบ้านอีกครั้ง แสงอาทิตย์ที่เริ่มลับขอบฟ้าทำให้เงาในทุ่งนาชัดเจนขึ้น ร่างสูงนั้นยืนอยู่กลางทุ่ง และเริ่มขยับเข้าหาเขา ไม่มีเสียงย่างก้าว แต่ความรู้สึกเหมือนแรงดึงเข้าหามัน อับดุลวิ่งไปยังห้องในบ้าน ปิดประตูและล็อกอย่างรวดเร็ว หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก เขานั่งลงบนพื้น มองผ่านหน้าต่าง และเห็นร่างนั้นยังคงยืนอยู่ ไม่ขยับไม่พูดไม่ส่งสัญญาณใดๆ แต่ดวงตาของมันมองตรงมาที่เขา เขาพยายามนึกถึงวิธีหลบหนี แต่ประตูทุกบานและหน้าต่างเหมือนถูกปิดด้วยพลังบางอย่าง เสียงลมและเสียงน้ำไหลยังคงทำให้เขาสับสน และความเงียบของหมู่บ้านกลับยิ่งชัดเจน เหมือนหมู่บ้านทั้งหมดรอคอยอะไรบางอย่าง เวลาเริ่มผ่านไปอย่างช้า และร่างสูงนั้นเริ่มเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ แต่ทุกครั้งที่มันก้าวก็ดูเหมือนหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านสั่นไหว อับดุลรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่เพียงคนเดียว และความจริงที่เขาไม่เคยรู้กำลังใกล้เข้ามา ร่างนั้นหยุดอยู่ตรงกลางลานหน้าบ้าน และยกมือขึ้นเหมือนจะเรียกเขา อับดุลรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างเข้าหาตัว ความหวาดกลัวและความสงสัยปะปนกัน และทุกอย่างรอบตัวเหมือนถูกตรึงด้วยเวลา เขาลองตะโกนเรียกคนในหมู่บ้าน แต่เสียงของเขากลับเงียบหาย เหมือนหมู่บ้านและร่างสูงนั้นกลืนเสียงทั้งหมด และในจังหวะนั้น อับดุลรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่สุดในชีวิต ร่างสูงก้าวเข้ามาใกล้ และเขารู้ว่าทุกสิ่งที่เขาเคยคิดว่าเข้าใจเกี่ยวกับหมู่บ้าน กำลังถูกเปิดเผยต่อหน้าต่อตา อับดุลหันไปมองหน้าต่างอีกครั้ง แต่ที่นั่นไม่ใช่ทุ่งนาเดิม ทุกอย่างกลายเป็นสีดำและแสงอ่อน และเขารู้ว่าเขาไม่สามารถหันหลังกลับไปยังชีวิตปกติได้อีก ความสงบของหมู่บ้านได้ถูกแทนที่ด้วยความลึกลับที่ไม่อาจอธิบาย และร่างสูงยังคงยืนอยู่ข้างเขา พร้อมกับความจริงที่รอการเปิดเผย อับดุลยังคงนั่งตัวแข็งอยู่บนพื้น สายตาจับจ้องร่างสูงที่ยืนอยู่ข้างหน้า แต่เมื่อเขาพยายามขยับเข้าใกล้ ร่างนั้นค่อยๆเริ่มเลือนหาย เหมือนไอหมอกในยามเช้า และความหนาวเย็นที่แผ่กระจายร่างกายของเขาก็เริ่มจางลง แสงจากดวงอาทิตย์ยามเย็นส่องลอดหน้าต่าง ทำให้หมู่บ้านกลับมามีสีสันและเสียงรอบตัว ไก่ขันเสียงน้ำไหลและลมพัดผ่านใบไม้ ทุกอย่างกลับสู่ความสงบเหมือนเช้าแรกที่เขาเคยเห็น อับดุลลุกขึ้นยืดตัวและมองไปรอบหมู่บ้าน ไม่มีร่องรอยของเงาหรือความผิดปกติใดๆ แต่หัวใจของเขายังคงเต้นแรง และเขารู้ว่าความเงียบและความสงบนี้ อาจซ่อนความลึกลับบางอย่างเอาไว้ตลอดไป เขาเดินไปที่ทุ่งนา สัมผัสดินและต้นไม้รอบตัว ทุกสิ่งดูเหมือนจะกลับสู่ความจริง แต่ในใจของเขาร่างสูงและแรงดึงที่ไม่อธิบายได้ยังคงฝังลึก อับดุลหันกลับไปมองบ้านและหมู่บ้านทั้งหมด เขาเรียนรู้ว่าบางสิ่งในชีวิตอาจมองไม่เห็น และบางเรื่องในหมู่บ้านก็ไม่ควรถามหรือค้นหา แต่การเฝ้าดูและเรียนรู้จากสิ่งรอบตัว เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตยังคงมีค่าและน่าตื่นเต้น เขาก้าวช้าช้ากลับบ้าน พร้อมกับหัวใจที่เต็มไปด้วยความระวัง แต่ก็เต็มไปด้วยความเข้าใจ หมู่บ้านในปากีสถานแห่งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงที่อยู่อาศัย แต่เป็นโลกที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ความสงบและความสวยงาม ซึ่งพร้อมจะเปิดเผยต่อผู้ที่กล้าเฝ้าดูอย่างใจเย็น อับดุลยืนอยู่หน้าบ้านมองไปยังทุ่งนาอีกครั้ง และรับรู้ได้ว่าชีวิตในหมู่บ้านนี้ แม้จะสงบและเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่รอวันถูกเล่า เขายิ้มเล็กน้อยและก้าวเข้าไปในบ้าน รู้ว่าเขาจะจำช่วงเวลานี้ไปตลอดชีวิต และท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านยังคงส่องแสงอ่อน เป็นสัญลักษณ์ของความสงบ แต่ก็ยังคงซ่อนความลึกลับเอาไว้ ให้ผู้ที่สังเกตเห็นและเรียนรู้ได้ค้นหา